ของแตกรัดอ่อนเนี่ยเป็นยังไงบ้างเรื่องการรัดอ่อนเป็นไงบ้างคะเพราะว่ามันจะมีช่วงเวลานี้เนาะที่เกษตรกรเขาจะเป็นห่วงกันมากเลยีครับเออปีนี้ใช้อ่ของกแะนพก็เอ่อรัดอ่อนแล้วแต่มันลูกไม่ล่วงครับลูกไม่ล่วงหมายหมายความว่ามันค้นไปแล้วเออช่วงแตกใบมันปเตยใบทุเรียนนะถ้ามันรัดอ่อนทั้งต้นเนี่ยรัดอ่อนเต็มร้อยเนี่ยยังไงลูกก็ล่วง ร่วงมันจะทิ้งลูกทั้งต้นเลยมันจะมันจะทิ้งลูกคือมันอาหารส่งใบอาหารมันส่งใบอะครับอาหารก็จะส่งไปเลี้ยงใบแทนใช่ครับแล้วก็เลยทําให้ลูกชะงักด้วยหรือไม่ก็ถ้าไม่พออาหารไม่พอจริงก็คือร่วงไปเลยใช่โอ่ปีนี้ไม่ร่วงครับผมทุเรียนทุเรียนผมมาทำต้นหนึ่งทำสองชุดต้นหนึ่งทำสองชุดใช่ครับ อาจจะมีสองรุ่นมีสองรุ่นนะครับมีสองรุ่นทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กครับผมมีรุ่นพี่กับรุ่นน้องใช่ครับพี่ไม่ถีบน้องพี่มีถีบน้องเหมือนมีรุ่นพี่มานั้นาท่านรองแล้วว่าจะมีรุ่นรอก็คือบางคนเขาก็สมัยก่อนเขาจะไม่เก็บไว้เนาะใช่ครับก็คือถ้ามีทุเรียนรุ่นไหนสักรุ่นเขาจะเลือกแค่รุ่นเดียวใช่อีกรุ่นหนึ่งเขาจะเอาทิ้งหมดเลยเพครับสมัยก่อนเขาบอกการดูแลมันยากนะเขาก็เลยแบบเอารุ่นเดียวไปเลยอ่าก็ แต่ที่นี่ก็คือเก็บไว้ทุกรุ่นว่างั้นน่ะเดี๋ยว้ามันมีกี่รุ่นเก็บไปหมดครับก็เก็บไว้หมดนะคะเพราะว่าเขาไม่ร่วงครับไม่ร่วงครับ